บ้านชายนันท์สวัสดีครับสำหรับช่างท่านใดที่กำลังมองหาสว่านไฟฟ้านะครับที่ขนาดกำลังเหมาะ มือนะครับขนาดกำลังไฟห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเจาะไม้นะครับเจาะกระเบื้องนะครับหรืออลูมิเนียมนะครับเจาะคว้านนะครับหรือจะขันสกรูน็อตด้านในมอเตอร์ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับใช้ง่ายคงทนแล้วก็มีปุ่มปรับระดับนะครับสองนิ้วนะครับหมุนได้ซ้ายขวานะครับแล้วก็มีปุ่มนะครับกดขันน็อตนะครับหมุนซ้ายขวาทั้งหน้านะครับแล้วก็ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับความเร็วขณะไม่มีโหลดศูนย์ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีหัวจับดอกสว่านขนาดสิบมิลลิเมตรความสามารถในการเจาะไม้ได้ถึงสูงสุด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรความสามารถในการเจาะโลหะสูงสุดถึง สิบ มิลลิเมตรสวิตช์ปุ่มกดเปลี่ยนความเร็วแบบกดสองนิ้วและก็สายไฟยาวถึง สองจุดสาม เมตร คำเตือนนะครับห้ามดัดแปลงแก้ไขเครื่องมือหรือใช้ผิดวัตถุประเภทนะครับวิธีทำความสะอาดนะครับห้ามใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดหรือเป็นด่างทำความสะอาดเด็ดขาดวิธีเก็บรักษานะครับเก็บให้พ้นมือเด็กนะครับเก็บให้พ้นเปลวไฟและก็เก็บไว้ในที่แห้งนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านอุปกรณ์ทางการเกษตรต่างๆก็อย่าลืมแวะมาเลือกชมเลือกซื้อที่ร้านบ้านชายนันท์สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและลูกค้ายังสามารถกดติดตามผ่านช่องโซเชียลนะครับ Facebook บ้านชายนันท์บายชายนันก่อสร้างหรือจะดูรีวิวสินค้าใหม่ๆผ่านช่อง YouTube บ้านชายนันท์ บ้านชายนันท์ครบหลากหลายใกล้บ้านคุณสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ